สำหรับสายเดินป่านะครับ ใครที่ต้องการอุปกรณ์ที่เบาที่สุด หรือว่าดีที่สุด วันนี้มาดูกันครับว่าอุปกรณ์เดินป่าแต่ละชิ้นที่เบาที่สุดหรือว่าดีที่สุด แนะนำตัวไหนกันครับ ถ้าเต็นท์แบบ double wall นะครับที่เบาที่สุดก็ตัวนี้ครับ เอ็ม เอส อาร์ Carbon Reflex สอง นะครับ น้ำหนักแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ กรัม นอนได้ สอง คน มีทั้งมุ้งและ flysheet สองชั้น ถ้าแผ่นรองนอนเบาๆ ไม่มีตัวไหนหนีพ้นตัวนี้ครับ Thermarest Neo Air X Lite เอ็น เอ็กซ์ ที ไซส์ Regular นะครับ น้ำหนักแค่ สามร้อยห้าสิบสี่ กรัม เก็บได้เล็กมาก หนาถึง สาม นิ้ว นอนสบายมากครับ สำหรับชุดระบบเตาและหม้อที่ดีที่สุดตัวหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็คือ Primus Ulti ครับ เป็นเซตตัวเตาแบบ Radiant Technology นะครับ มาพร้อมกับหม้อครบเซตแบบนี้ที่สามารถแพ็คไปด้วยกันได้เลยครับ ถ้าถุงนอนที่อยากได้แบบอุ่นๆเบาๆนะครับ ก็ต้องตัวนี้ครับ Thermarest Hyperion นะครับ ตัวนี้ถุงนอนอุณหภูมิศูนย์องศานะครับ ข้างในเป็นขนห่านนะครับ เป็นดาว น้ำหนักเพียงแค่ สี่ร้อยหกสิบ กรัม แล้วเก็บมาเหลืออันแค่เท่านี้เองครับ ส่วนหมอนใบเล็กนะครับ ก็ตัวนี้ครับ Thermarest Airhead Pillow Light นะครับ หมอนที่น้ำหนักแค่ ห้าสิบแปด กรัมนะครับ ขนาดอยู่ในฝ่ามือได้สบายๆเลยครับ สำหรับเครื่องกรองน้ำที่สเปคดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องยกให้ตัวนี้ครับ เอ็ม เอส อาร์ Guardian Gravity เป็นเครื่องกรองน้ำที่สามารถจะกรองได้ทุกอย่างจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคทั้งแบคทีเรีย โปรโตซัว รวมไปถึงไวรัสด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีชั้นคาร์บอนนะครับที่ช่วยดูดสีดูดกลิ่น ให้น้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองตัวนี้เป็นน้ำที่ใสสะอาดที่สุดและปลอดภัยมากๆครับ ถ้าจะไปเดินป่าแล้วอยากได้ถุงน้ำใส่ในเป้สำหรับการดื่มน้ำระหว่างวันนะครับ Platypus Big Zip ครับ เป็นถุงน้ำที่สามารถจะเปิดได้ง่ายนะครับ เติมน้ำได้ง่าย พร้อมกับท่อสายตรงนี้ที่สามารถถอดออกได้